ยสมิงสมเยกามาวจรังกุสลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมณังวาสัทธารัมมณังวาคันธารัมมณังวารสารัมมณังวาโพธพารัมมณังวาธัมมารัมมณังวายังยัง ปนรัปปัตสมิงสมเยภาโสโหติอวิเวโกโหติเยวาปนัตสมิงสมเยอัญเยปิอาธิปติทัสนุปันนารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณังขันโททัสสะกตโมรูป ขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญโยอิตวาอภิสังขิปิตวาอายังโวจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังจะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติจิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตปุคคธัมโมอกุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภัพโพอนุราคณาภัพโพปุถุชโนโค ตระโกพโยปรโตอัคโยตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ท่านผู้มี หลดอ่าครับ
เตสังโฆปัสสโมสุโข
นะครับปกครสุขันโท โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะโตสัมมา อิมานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุ ภิกขุนิ มาตกะปัจจยานิปฏิคันหาตุ อัมหากา มาตกะปัจจัย พร้อมกับของอันเป็นบริวารนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุ ทั้งหกท่านนะครับที่ได้มา ร่วม ทอดผ้าบังสุกุลในค่ำคืนนี้นะครับ ท่านคุณกก ท่านหนึ่งนะครับเนาะก็มีพ่อหลวงสมบัติ